คือ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจะทำให้เราสูญเสียอะไรก็ตามขอให้ลูกรู้ว่าเรายังไม่สูญเสียอัลลอฮ์อัลลอฮ์ยังคงอยู่ ชีวิตเรายังอยู่ ทรัพย์สินหายไป ที่ดินบางส่วนหายไปธุรกิจหายไป ของบางอย่างหายไปแต่ชีวิตยังอยู่ เท้ายังอยู่ลมหายใจยังอยู่ อวัยวะอีกหลายอย่างยังอยู่ ให้ ทำใหม่ได้ เมื่อชีวิตยังอยู่สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า ในตัวเราเนี่ยเราจะขอบคุณกับชีวิตที่ยังอยู่ยังไง และเราจะดูว่าสิ่งที่ยังอยู่ในชีวิตของเรานี่เราจะสร้างเพิ่มขึ้นอีกหลังจากนี้ได้ยังไงเรายังมีชีวิตอยู่เรายังมีของบางอย่างที่ยังอยู่ในตัวเรายังอยู่เนี่ยต่อให้ทรัพย์สินมันจะหมดไปก็ตามแต่สติปัญญายังอยู่มือยังอยู่แขนยังอยู่อนาคตมันต้องกลับมา ให้ได้นะครับมาความหวังที่ไม่สิ้นสุดกับอัลลอฮ์ลาตักนะตุมิรเราะห์มะติลลาห์ ไม่สิ้นสุดในความหวังของอัลลอฮ์การสูญเสียที่มันผ่านไปมันคืออดีตจนถึงปัจจุบัน มองปัจจุบันถึงอาคิเราะห์ คำว่าอนาคตที่มันยังมีความหวังที่มองปัจจุบันไปจนถึงอาคิเราะห์เราจะไม่สิ้นหวัง วันนี้ของเรายังอยู่ของเราหายไปแต่วันข้างหน้ามันกลับมา เงินทองมันหายไปวันข้างหน้ามันกลับมาทรัพย์สินมันหายไปวันข้างหน้ามันกลับมาเพราะ